เอาเป็นคนชอบทานชาบูหมูกระทะมากๆนะคะ แต่ว่าทานยังไงตัวก็ไม่บวมนะคะ เพราะว่ามีเคล็ดลับก็คือตัวนี้เลยค่ะ Maxs T อย่างที่รู้ๆกันดีนะคะ ว่าชาบูหมูกระทะนะคะ เป็นแหล่งที่มาของโซเดียมจำนวนมากนะคะ โดยเฉพาะน้ำจิ้มเนี่ยคือเยอะมากๆนะคะ เวลาเราทานเข้าไปเยอะๆเนี่ยก็จะทำให้ตัวเราบวม นอกจากนี้นะคะ หากเราบริโภคโซเดียมเกินปริมาณที่ร่างกายต้องการแล้วนะคะ จะก่อให้เกิดผลเสียต่อร่างกายมากๆค่ะ อย่างเช่น โรคไตเสื่อมนะคะ เพราะว่าไตเนี่ยจะทำงานหนักมากนะคะ ถ้าเรามีโซเดียมเข้าไปคั่งค้างนะคะ อยู่ที่ไตนะคะ ส่งผลให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงตามมาอีกด้วยค่ะ วิธีรับประทานน้อง Maxs T ก็ง่ายมากนะคะ เพียงชงกับน้ำเปล่าสะอาดๆ 1 แก้วนะคะ แล้วก็ดื่มเข้าไปเลยค่ะ ทานไม่ยากนะคะ เพราะว่ามีรสชาติที่อร่อยมากด้วยค่ะ นอกจากจะลดบวมยังช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสด้วยนะคะ